ขอบคุณน้องเน็กและพลแกรมมี่โกลด์ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับแม่ครับ เฮ้ย เอาล่ะ
ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่า ละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อ คนนี้ยังมี ยี่ห้อ อีสาน น้ำโขงชี บุญคุณคำลง ความโบราณ หัวใจอีสาน ศิลปินตุ๊กตาบาร์บี้ก้อยชลดีครับฝากไว้ในใจแฟนๆทุกท่านครับ
เมื่อเจอไทยบ้า
ฝากไว้ในใจแฟนๆนะครับ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ก้อยชาลินีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ น้องก้อยชาลินีค่ะ วันนี้ก็ เป็นมื้อปิดฤดูกาลนะคะ
เป็นยังไงล่ะ คือห้องคือไห้ <laughs> คือห้องคือไห้มื้อนี้ทัวร์เป็นความทรงจำดีๆนะครับประชาสัมพันธ์โบพี่น้องนะครับก็คือนะครับในฤดูกาลนี้น้องได้ทำหน้าที่เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์นะครับแต่ว่าฤดูกาลหน้าน้องไม่สามารถไปต่อได้ด้วยร่างกายและสุขภาพเนาะขออภัยบรรดาแฟนๆแล้วก็ขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพนะครับจ้างแล้วครับ3
ค่ะ
มกราคม 2570 วัดโพสีบ้านท่อนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับจ้างแล้วครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ขอบคุณครับ
วันนี้ ก็บ่คิดว่า สิได้มายืนบอกจังสี่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ คือจังเห็นล่ะค่ะแต่ว่า ฤดูกาลหนึ่งที่ผ่านมาหนูขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อโจค่ะขอบคุณสอนนุชละกะขอบคุณเฮียหน่อยค่ะที่ยังเปิดโอกาสให้ก้อยชาลินีได้มอบ ความม่วนค่ะให้กับพี่น้องละกะสั่งสรรค์ผลงานกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ในหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ กะ บ่ได้อยากแบบ คือคนหูจักก้อยชาลินีย้อนว่าหนูเป็นนางเอกหมอลำแล้วก็ มาฮอดมื้อนี้กะ ลงไปบ่ได้ลงไป ขึ้นคณะไหนหรือว่าไปเป็นนางเอกคณะไหนเด้อค่ะเพราะว่าบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่น้องก้อยสิ ได้ทำหน้าที่เป็นนางเอกหมอลำก็คือเว้ากับพ่อโจตลอดอยู่แล้วว่าพ่อเอิญหนูได้ตลอดเวลาค่ะแต่ว่า ตอนนี้สุขภาพร่างกายหนูบ่ค่อยดีค่ะคือจังพี่น้องเห็นในโซเชียลค่ะก็คือ เสียงต้องงดใส่3 เดือนค่ะเพราะว่าเส้นเสียงหนูอักเสบก็คือแพ้บุหรี่มือสองค่ะแล้วก็ท้องก็คือเป็นมาได้สักระยะเป็นตั้งแต่เป็นสาวพุ่นละค่ะเป็นประจำเดือนมาแต่บ่คิดว่าเจ้าของมาเมื่อนึงซีดมันสิแตกในท้องแล้วก็รังไข่แตกค่ะบัดนี้สุขภาพก็เลยบ่ค่อยดีที่ผ่านมาก็คือลาเข้าโรงพยาบาลเจ็บออดๆแอดๆมาตลอดก็เลยพิจารณาเจ้าของค่ะได้สักพักนึงแล้วว่า
ครับ ครับ
ยั ทำหน้าที่บ่ทันได้เต็มที่กับทั้งเป็นห่วงวงนำค่ะย่านพาวงไปใดบ่ดี กะยังอยากสิบอกพ่อว่าหนูกะยังอยากกลับมาเฮ็ดหน้าที่นี้อยู่ค่ะ
โดยร่างกายและสุขภาพพี่น้องครับส่งกำลังใจให้สำหรับก้อยชลินีเพิ่นว่าบ่ได้ไปขึ้นวงใสขอรักษาตัวก่อนก็ขอให้อีหลาหายเร็วๆเด้อลูกเด้อเดี๋ยววันดีๆโอกาสดีๆค่อยกลับมาสร้างความสุขให้แฟนๆสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วกันพ่อโจยินดีต้อนรับเสมอครับ
ค่ะ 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 ลงไปกับขอฝากเนี่ยนะคะน้องก้อยกับต้องใส่เงินเนอกกับสิมีแบบผลงานทางช่อง YouTube ทางโซเชียลให้พี่น้องได้เบิ่งกันก็อย่าลืมสนับสนุนเด้อค่ะแล้วก็วันอย่าลืมนะคะค่ายออเดอร์วันที่17นี้เด้อค่ะ
อ่ะส่งความสุขให้ก้อยชนีบนเวทีครับ
ม่วนกันต่อค่ะ บ่โสดบ่อนุญาตให้จีบขอเสียงคนโสดได้บ่ค่ะ คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบมีผัวปานใดดอกเด้อ หากลอยเมียมา เอาเงินทองเป็นข้อเสนอ ก็ขอมาเบิดเราเธอผู้บ่าวเมียเผลอคือจังบักอาย เป็นผัวเพิ่นแล้วบ่สิเป็นผัวไผ กันใหญ่มา เอามา ลอยลอยตัวมันมา มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย ทั้งบ่มีไผทั้งเอ้ยสักนิดก็เพื่อได้แล้ว ผู้ตัวอยู่ดอกบ่ต้องทักมามันก็แห้งแน่ บ่สู้ สิแล้วกันยืนก็แล้วน้องก็บ่ เอา นายบ่โสดน้องบ่อนุญาตผัวผู้บ่าว ที่ผ่านมาคนสาเสียหน้าบ่พอน้องเสียใจบทเรียนจากสมผู้ชายเคยถูกทำนายมาเลย ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆแดนเซอร์ค่ะขอบคุณทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขกับสาวน้อยลำเพลินโช ในค่ำคืนนี้เด้อ มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย น้องไม่พาตั้งอายสังเกตตั้งโลกอายแล้ว โอ้ อยู่น้องบ่ตั้งหักมามันบ่แม่นแน่ บ่สู้ เสียแล้วมาอยู่แถวนอก มันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาต ก็บอกว่ายังบ่ดี จนต้องเป็นผัวผู้ใด ที่ห่างตั้ง เสียหน้าบ่พอจึงต้องเสียใจบ่เปลี่ยนจากสู้ใจ ก็จะเพียงตายมาแล้ว จำ บ่เปลี่ยนที่อยู่ในใจ เลยจะเพียงตาย มาแล้ว มวนกันต่อค่ะ ฮักอายมาไปถึงเลย ขอเสียงคนอยากถูกเลขรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ ขอบคุณพี่บีค่ะ ตามหาอายก็งามก็บ่เห็นต้องทำใจ แย่ก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นก็บอกว่าเห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายสองผู้ชายบ่เห็นอายมาบางทีน้องกันยังตามหาเที่ยวไปถึงที่ชาก็ยังอายมารอให้น้องอยู่ข้าง นัดกันอยู่ข้างไกล นัดกันอยู่ข้างไกลเร็วก็เลยมาเจออยู่ข้างไกล อะไรหนึ่ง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 อะไรไอ้มีกูแล้วกูได้กูแล้วก็เลยแต่ให้กูเศร้าแต่เราเข้ามา น้องยังดูอยู่ข้างหนึ่งหนึ่ง หนึ่งน้องไปกูสัญญานั้นเจอว่าเห็นอาย ว่าเห็น อายเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ค่ะ ตามหาอ้ายพวกงามก็บ่เห็นน้องทำใจแยกแยะก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่สองผู้ชายก็เห็นอ้ายมาบางทีน้องกันยังตามหาเที่ยวไปทั้งที่ชาก็ยังตามหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้อฉันว่ายังเสีย เป็นตลอด สาวโสดหน้าเวทีเตรียมตัว นัดกันยกใส่เดินมาไล่มาเจอเก่ง ตกตะลุกไอ้มีคู่แล้ว คู่แล้วคู่แล้วคู่แล้วจะเลยบอกเลยว่าเศร้า คู่เราเข้ามาเป็นคู่น้องเป็นดวงหากเป็นดวงตกตะลึงน้องอายยังโจสัญญานะเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะ อยู่นำกันจนฮอดซอดแจ้งเลย